การมีเป้าหมายที่ชัดเจนคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ นะครับ สวัสดีครับผมพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ต้นครามสตูดิโอหลายคำถามหลายคำตอบนะครับ วันนี้ก็จะมีคำถามและคำตอบอีกเช่นเคยนะครับ มีเขาบอกว่านะครับ เราจะลงวิดีโอหมายถึงวิดีโอเราที่เราทำเราถ่ายเองนะครับ เราจะลงทั้ง2อย่าง หมายถึงว่าโปรไฟล์ Facebook ส่วนตัวกับเพจ นะครับ ลงได้ไหม และเปิดสร้างรายได้ไหมนะครับ วันนี้มีคำตอบแน่นอน นะครับ มันจะเป็นผลดีหรือผลเสีย นะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ โอเคละถ้าพูดถึงนะครับ องค์รวมของ Facebook และโปรไฟล์เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ ก่อนถึงจะเข้าเรื่องนะครับ Facebook ส่วนตัวนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพ นะครับ มันก็มีกฎเกณฑ์อะไรหลายๆอย่างนะครับ นั่นแหละ คือFacebook ส่วนตัวเนี่ยมันก็จะเปิดได้แค่ ครั้งเดียวนะครับ ก็คือส่วนตัวนั่นแหละนะครับ ถามว่าสร้างรายได้ได้ไหม มันก็ได้นะครับมันก็เหมือนกับเพจนั่นแหละ นะครับ แต่เพียงแต่ว่ามัน เปิดสร้างรายได้คือไม่ได้คือไลฟ์สดแค่นั้นเอง มันก็จะมีข้อกำหนด ข้อกฎเกณฑ์ของเขาทาง Facebook ส่วนตัว นะครับ อะไรหลายๆอย่างนะครับเพจล่ะเพจนะครับ เขาบอกว่าถ้าคุณจะเปิดสร้างรายได้เนี่ย คุณจะเปิดกี่เพจก็ได้ เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ คุณจะเปิดกี่เพจก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วคุณจะทำอะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วผมเลยแนะนำนะครับ ผมไม่มีเทคนิคนะครับ ถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าคุณจะเปิดโปรไฟล์ก็ดีทำ สร้างรายได้ก็ดี หรือคุณจะทำเพจ นะครับ เพื่อเปิดสร้างรายได้ก็ดีนะครับ ผมแนะนำถ้าเป็นมือใหม่จริงๆเลย ให้เลือกเอาอันใดอันหนึ่งก่อน ให้มันเปิดสร้างรายได้ได้ก่อน เพื่อคุณจะได้รู้ว่าโอเคฉันทำถูกนะ ตัวนี้ฉันทำผิดนะ ไม่ใช่ว่าจะเลือกเอาทั้งสองอย่าง ทั้งที่เรายังไม่ได้เปิดสร้างรายได้ เรายังไม่รู้กฎเกณฑ์ ลึกตื้นบางหนาแค่ไหน มีความรู้แค่ไหน เราไปศึกษาแค่ไหน อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าเราจะทำ Facebook หรือเปิดเพจการสร้างรายได้เนี่ย เราต้องถามตัวเราก่อนว่าเราจะทำแบบไหนนะ เราจะเปิดสร้างรายได้ระยะยาวหรือระยะสั้น นะครับ เราต้องถามใจตัวเอง เอาละนะครับ เรามาดูเรื่องลงวิดีโอทีนี้บางคนเขาบอกว่านะครับบางคนก็เปิดสร้างและทั้งโปรไฟล์แล้วก็เพจ นะครับมี2อย่างคนหนึ่งทำ2อย่าง นะครับถามว่าลงวิดีโอเดียวกันมันได้ไหม มันได้นะครับมันได้แต่ความหมายก็คือนะวิดีโอเดียวกันเนี่ยมันก็คือเรานี่แหละเราไปลงทั้งเพจทั้งโปรไฟล์นะครับมันได้ไหมมันสร้างรายได้ได้ไหมมันได้บางคนก็บอกว่าได้แต่มันเป็นระยะยาวมันได้ก็คือว่า คุณลงไปอย่างเช่นถ้าเรายังไม่ผ่านนะถ้ายังไม่ได้ผ่านเปิดสร้างรายได้มันก็ขึ้นมาบอกว่า เนื้อหาคุณซ้ำเนื้อหาคุณมันน้อย ข้อมูลคุณนู่นนี่นั่น เอาง่ายๆคือข้อเนื้อหามันลงซ้ำ มันก็เหมือนกับว่ามันโดนจำกัดหมายถึงว่าจำกัดการสร้างรายได้ก็ดีนะครับ จำกัดเปิดการมองเห็นน่ะ จำกัดไม่ให้เพื่อนมาคอมเมนต์จำกัดไม่ให้เพื่อนมานู่นนี่นั่นน่ะ นะครับFacebook เขาเลยมองว่าเราจะเอาอะไรกันเนี่ยประมาณนี้ นะครับอันนี้คือเขายังไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะครับยังติดเหลืองก็ยังไม่ได้แก้ไขนะครับบางคนยิ่งใส่เพลงเข้าไปอีกนะครับบางคนก็เหมือนกับว่าเราลงคลิปซ้ำนะเพื่อนๆนะเรามาลงที่เพจอีกแล้วก็มาลงที่โปรไฟล์อีก ก็เหมือนกับเราลงคลิปซ้ำ ถ้าเป็นเพจเหมือนกับว่าเราลืมนะว่าวิดีโอนี้เราลงหรือยัง มันก็เหมือนกัน ก็เหมือนกันกับเนื้อหาที่เราลงซ้ำ นะครับ AI เขาก็มองว่าคลิปนี้เป็นซ้ำเขาก็ไม่ได้เปิดให้คนอื่นมองเห็น นะ อันนี้แหละก็คือ การลงวิดีโอ นะเพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะครับว่าถ้าเราจะเปิด2เพจเนี่ยลงวิดีโอ2เพจมันได้ นะครับ ถ้าอย่างเช่นเราลงวิดีโอเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นไลฟ์สดนะครับถ้าไลฟ์สดอย่างเช่นเขาบอกว่าคุณจะตัดเป็น คลิปสั้นไหม นะครับคุณจะตัดเป็นคลิปยาวไหมอย่างเงี้ยเพราะว่าไลฟ์สดมันได้3เด้ง นะครับมันได้ทั้งคลิปสั้นแล้วก็คลิปยาวไลฟ์สดด้วยนะครับถ้าใครเปิดสร้างรายได้ได้นะครับถ้าผมแนะนำผมว่าอย่าเพิ่งไปตัดเลยนะสำหรับผมนะผมนะมองนะครับเพื่อนๆลองไปคิดวิเคราะห์ดูนะมันโอเคไหมถ้าเป็นบางคนก็บอกว่าถ้าเป็นคลิปยาวใช่ไหม โดยไม่ได้ไลฟ์สดนะ ลงไปปุ๊บคุณจะตัดเป็น คลิปเรียวไหมคลิปสั้นไหมอย่างเงี้ย ก็คือถ้าเขาตัดให้นะเขาก็จะตัดตั้งแต่ เริ่มต้นอ่ะมันไม่ได้ประมวล มันไม่ได้ทำเหมือนที่เราทำตั้งแต่เราจะเอาวิดีโอตัวไหนมาทำเองอ่ะมันไม่เหมือนเราทำเองนั่นแหละแต่ถ้าวิดีโอที่เราเขาตัดให้คือเขาง่ายๆคือเขาก็ตัดแต่ช่วงแรกอ่ะมันก็ได้ช่วงแรกแต่เนื้อหาใจความเนี่ยมันก็ไม่ได้เท่าเทียบกับที่เราทำเองงั้นผมนี่แหละคือผมไม่ทำแต่ผมมาตัดเองถ้าเราตัดเองเราจะรู้ว่าเนื้อหาตัวไหนมาเอามันใจความสำคัญเราเอามาใส่เอง เราทำได้ไหมเราได้ถ้าเราทำให้คอมพิวเตอร์หรือ Facebook เขาทำเนี่ยมันทำได้แต่ความหมายมันก็คือเนื้อหามันคล้ายๆกับว่า เนื้อหามันไม่ส่งต่อนะเพื่อนๆลองคิดดูนะเนื้อหามันไม่ส่งต่อให้คนอื่นเห็นนะคล้ายๆกับว่าเนื้อหามันซ้ำๆเดิมๆน่ะเหมือนกับเราลงเพจกับโปรไฟล์เนี่ย เนื้อหามันซ้ำๆเดิมๆมันเลยแบบว่าเนื้อหามันเอาไว้คือใส่เสื้อตัวเดิมโอเคอย่างเช่นเนื้อหาก็ตัวเดิมนี่มันได้ไหมมันได้มันก็ได้แค่นิดเดียวแต่มันไม่ได้ไปต่อ นะก็ลองดูนะเพื่อนๆลองดูผมทำมาแล้วมันไม่ได้ไปต่อไม่สู้กับว่าเรา เอาไฟล์ดิบมาตัดอย่างเงี้ยตัดเองโอเคถ้าเป็นคลิปยาวก็ลงวิดีโอไปก็ไม่ต้องตัดให้เอาลงไปเลยยาวแล้วค่อยมาตัดตัวอีกเป็นคลิปสั้นอีกง่ายกว่าอันนี้เราก็เหมือนกันว่า ทั้ง2ช่องเนี่ยทั้ง เพจแล้วก็โปรไฟล์เนี่ยนะครับ มันมา ลงกับวิดีโอด้วยกันได้ไหมมันได้แต่ถามว่าถ้าเราระยะยาวนะเราอย่าไปทำ นะมันก็เหมือนกับว่าเราบัญชีที่มันเปิดสร้างรายได้ไม่ได้อย่างเงี้ยหรือเปิดได้แต่มันจะไปต่อยาก ไปต่อยากในที่หมายถึงว่ามัน ไม่ขึ้นน่ะ มันไม่เปิดการมองเห็นเพิ่มขึ้นมันก็ไปช้าเนี่ยไม่เหมือนว่าโอเคละถ้าเราเลือกเอาช่องใดช่องหนึ่งเราทำจริงๆจังๆให้เปิดสร้างรายได้ได้ก่อนโอเคคุณไปต่อแน่นอนนะ ถ้าจะทำแบบ โปรไฟล์ล่ะโปรไฟล์เราเอาวิดีโออย่างเช่นเราไปถ่ายอย่างอื่นมาลงมันก็ลงได้ไงโดยไม่ใช่ที่เราเอาวิดีโอตัวเดียวมาลงทั้ง2ช่องไงเพื่อนๆนึกออกไหมครับนี่แหละมันทำได้ไงแต่พอจะเอาวิดีโอเดียวมาลงทั้ง2ช่องมันก็ยากการเติบโตมันก็น้อยแล้วก็การไปต่อมันก็ยาก และเปิดการมองเห็นมันก็น้อยทุกสิ่งทุกอย่างมันน้อยถ้ามันเปิดสร้างรายได้ได้มันไม่ได้มากมันได้น้อย และช่องทางที่มันจะไปต่อมันยากแค่นั้นเองแต่ถ้าเราแบบว่าเลือกเอาช่องใดช่องหนึ่งโอเคผมลงช่องนี้นะโอเคมันไปต่อได้แน่นอน อีกช่องหนึ่งเราไปลง คลิปอื่นก็ได้นี่เรามาลงเนี่ยมันก็ได้แค่นั้นเองนะครับโอเคกับสรุปก็คือถ้าเราจะทำแบบนี้มันได้ไหมมันได้เราต้องเพื่อนๆต้องเลือกเอาว่า เราจะ ทำคลิปเนี่ยหรือทำเพจเนี่ยการสร้างรายได้คือ ทำระยะยาวหรือทำระยะสั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์เพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะครับโอเคนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผมนะครับผมทำเพจให้มันเปิดสร้างรายได้ได้ทุกอย่างก่อนนะครับ เพราะว่าการเข้าถึงเพจมันเยอะอยู่แล้วทำให้ได้มันเปิดทุกสร้างรายได้ได้ทุกอย่างก่อนทุก โปรแกรมก่อนทุกอย่างก่อนแล้วค่อยมาเริ่มตัวที่เราจะทำเพิ่มเติมแค่นั้นเองเลือกเอาอันไหนอันหนึ่งแต่ถ้าเราเลือกทั้งสองระวังเดี๋ยวไม่ได้นะครับโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์มากไม่น้อยอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ ทำวันนี้ ได้วันพรุ่งนี้ ถ้ารอทำปีหน้านะครับเดี๋ยวไม่ได้เพราะว่าอะไรครับกฎเกณฑ์มันจะมาเรื่อยๆกฎเงื่อนไขมันจะมาเรื่อยๆนะครับนะครับการมีเป้าหมายที่ชัดเจนที่สุดคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จสำหรับวันนี้สวัสดีครับ